ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ให้ไปพักสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญคนต่อไปค่ะ ต้องบอกว่าเป็นนางเอกสาวเนี่ยที่เรียกว่ามากความสามารถ แล้วก็ที่สำคัญคือสามีหนุ่มของเธอก็หล่อไม่แพ้กันนะคะ ต้องบอกว่าล่าสุดสามีของเธอเนี่ยเพิ่งจะสึกลาสิกขาออกมาหมาดๆเลย แต่ว่าระหว่างที่คุณสามีบวชคุณภรรยาคนสวยคนนี้ก็ ไปหาตลอด ท่าทางจะ plan อยากจะมี baby แน่นอนเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองคุยกันหน่อยเนาะน้องจันอคัมศิริสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวยเหมือน
โอ้ยสวยเหมือน
ะ
เดิมทุก
เดิมจั๊กจั่น
พอได้ใช่ไหมคะ
เมื่อ ได้สิ ได
จั๊กจั่นนี่เมื่อกี้พี่แอบถามแล้ว
้
ค่ะ
เมื่อกี้อ่านข่าวเรื่องคุณเค
ค่ะ
ไปบวชกี่วัน
บวชเดือนหนึ่งเลยค่ะที่อุดรใช่
อื ม
อุดรไปไกลเลยเนาะ
ใช่ เป็นวัดป่าค่ะ
แล้วเราไปกี่วันเล่าสิ
เราก็จะพยายามไปแบบสองอาทิตย์ทีนึงไม่ไปบ่อยมาก เพราะพระอาจารย์บอกว่า เอ่อ ให้ ให้เขาได้ ได้ฝึก
อือหือ
เผื่อเหมือนถ้าเราไปเขาก็จะยิ่งเป็นกังวลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้ว
ซึ่งเราเราอดใจได้ไหม
สองอาทิตย์ไปที ก็ไปสองครั้ง
ไปใส่บาตรไปใส่บาตรค่ะ
แล้วเราถ่ายละครด้วยไปใส่บาตร ตื่นไปใส่บาตรตอนเช้า
แล้วมันก็มีคำถามอยากทราบว่าทำไมคุณเคถึงบวช มีเหตุผลไหมอะคะ
เออ
เหมือนกับพระอาจารย์บอกว่าเออ เขาเคยบวชมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าเออบวชอีกทีหนึ่งคุณแม่ก็เพิ่งเสียไปด้วยเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็เหมือนว่าบวชให้ท่านด้วย
อืม
แล้วก็บวชให้ตัวเองด้วย แล้วก็เผื่ออนาคตเผื่อมีเบบีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะได้แบบว่าให้ลูกด้วยรวมๆกันเพื่อสิ่งที่ดี
ค่ะ แสดงว่า plan แล้ว
plan แล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือพยายามแบบไปใส่มาแล้ว แต่ว่ายังไม่ติด
อ่า
ใช
อ๋อ
นี่ก็พยายามอยู่
่ ตอนนี้ก็คือเลยรู้สึกว่าพอเราตั้งใจมากแล้วเราเครียดก็เลยแบบเออปล่อยตามธรรมชาติ เพราะว่าไปตรวจมาทุกอย่างแล้วจันก็แข็งแรงดี
อ่า
เคก็แข็งแรงดี ทีนี้ก็เลยแบบเออปล่อยตามธรรมชาติ
ค่ะ
ถ้าเขาอยากมาก็เดี๋ยวก็มา เหมือนแบบพยายามไม่กดดันมาก
อือหือ
อ๋อไม่ตอนแรกคิดว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเดี๋ยวนี้เขาจะมีเป็นแบบว่ารอต้องคลอดปีนี้อะไร
ใช่ ตอน
ตาม
อย่างเงี้ย
แรกเป็นอย่างนั้นเลยพี่เบนว่าต้องคลอดปลายปี
ดวงตามดวง
เออเออแล้ว
แล้วมันเหมือนกดดันมากอะแล้วก็คือพอกดดันแล้วก็เครียดอะค่ะ
เออจริง
อ่าฮะ
อืมอืม
น้องก็เลยยังไม่มา
อ่
ค่ะ ก็เลยปล่อยตาม
ใช่
า
ธรรมชาติไปเลยใช่ไหมคะ
ก็เลยปล่อยตามธรรมชาติ ก็เลยคิดว่าเอออ่ะมีก็มี สมมติถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร อยู่กันสองคนก็ happy ดี เขา
อืม
อืม
บอกให้พูดอย่างนี้เดี๋ยวมา
ใช่
แต่พูดถึงว่าเอ่อที่ผ่านมาคือเครียดเรื่องลูก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ดูแลตัวเองแบบสวยสดใสได้เสมออีเนี่ยวันนี้มาเจอกันจันเอาจริงๆนะ
เสมอ
จันตั้งแต่เมื่อประมาณที่เจอกัน ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆดูแลตัวเองยังไงคะ
<laughs> เหมือนเดิมจริง
ผู้หญิงเราก็ต้องดูดีใช่ไหม ก็ต้องดูแลตัวเองตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็พยายามแบบเออเรื่องดูแลแบบเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายอะไรที่เขาว่าดีก็แบบคือลองใช้
อืม
แต่คือเรื่องต้องยอมรับว่าพออายุมากขึ้นเนี่ย เมื่อก่อนเด็กๆเราก็จะแบบหน้ามันใช่ไหมพี่ย่า
อือหือ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็หน้าแห้งจัง
จริง
<laughs> จริงใช่ใช่
ใช่พออายุเยอะแล้วแบบคือหน้าแห้งขึ้น พอหน้าแห้งขึ้น
สุด
พอหน้าแห้งขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือแบบริ้วรอยก็คือเยอะขึ้น
ค่ะ
จันก็เลยแบบแล้วยิ่งเป็นคนช่วงหลังนี่แพ้ง่ายด้วยอะไร
ๆ
อือ
อย่างเงี้ย
อืม
หือ
อย่างอย่างที่เห็นในรูปนี่คือว่าเวลาไปยิมเนี่ยคือจะค่อนข้างแบบไม่มั่นใจเวลาที่ ที่ไม่แต่งหน้าเหมือนแบบเราถ่ายละครเราแต่งหน้ามาตลอดเรา
อะฮะ
ค่ะ
วันธรรมดาเราก็อยากพักหน้าบ้าง อยากแบบ
ไม่ต้องแต่งไม่ต้องมีอะไรอยู่ที่หน้า
เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องแต่งอะไรอย่างเงี้ยใช่พออายุมากขึ้นรูขุมขนก็คือกว้างขึ้นหน้าแห้งขึ้น
อือฮึ
ค่ะ
ริ้วรอยมันก็ยิ่งเห็นชัดขึ้น
เออเข้าใจเลยอะอืม
แล้วเราต้องดูแลยังไงอะอย่างเงี้ย
จันก็พยายามแบบอะไรที่เขาว่าดีที่ไปชงไปฉีดกันอะไรอย่างเงี้ยจันก็ไปฉีดแต่จันด้วยความที่เป็นคนแพ้ง่ายมากก็ก็ค่อนข้างที่จะแบบกังวล
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
หน้าก็จะแดงง่ายอะไรอย่างเงี้ยรูขุมขนก็จะเห็นชัดค่ะจันก็เลยก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจะมีน้องด้วย
ค่ะ ค่ะ
มีน้องเราก็อยากสวยใช่ไหมแบบคลอดลูกออกมาแล้วก็โผล่หัวออกมาแบบเออสวยๆเห็นแต่หน้าอย่างงี้
เออ
ก็เลยปรึกษาพอดีพี่จ๋าเนี่ยได้มีโอกาสรู้จักกับคุณไมค์เจ้าของแฮวอนค่ะก็เลยแบบถามว่าพี่จ๋าไปถามให้หน่อยซิสมมติว่าถ้าหนูต้องท้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
หรือว่าคนไหนมีไหมมันต้องมีคนที่แบบตอนท้องเขาห้ามฉีดใช่ไหม
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฟิลเลอร์ก็ห้ามฉีดโบท็อกก็ห้ามฉีดมันต้องมีคนที่กลัวเข็มจะมีทางเลือกไหนบ้าง
อืม อืม
อืม
เออ
เขาก็เลยแนะนำมาค่ะคุณไม้ก็เลยแนะนำมาว่ามีตัวนี้เลยนี่
ค่ะ อืม
ขอนำเสนอนะคะ นี่เลยค่ะ แฮวอน บิวตี้ ไฮยา ฟิลเลอร์ นะคะเป็น Anti Deep Wrinkle and Rich Serum
อือฮึ ค่ะ
อ๋อ
เขาบอกมาว่าสำหรับคนที่กลัวเข็ม
อือฮึ
ค่ะ
ใครที่แบบว่าไม่อยากฉีดฟิลเลอร์หรือคนที่กลัวการฉีดเนี่ย
ค่ะ
สามารถใช้ตัวนี้ได้
อืม
อย่างจันตอนนั้นเตรียมมีน้องจันก็เออตัวนี้ตอบโจทย์
เออ
คนท้องก็ใช้ได้ปลอดภัยเขาบอกว่าแตกต่างจากไฮยาลูรอนทั่วไปด้วยเพราะว่าต
ค่ะ
ค่ะ
ัวเนี้ย ปกติเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ฟิลเลอร์มันจะเป็นแบบฉีดฟิลเลอร์ก็คือการเติมเต็มใต้ชั้นผิวใช่ไหมคะเป็นการฉีดเข้าไปแ
อือฮึ
ค่ะ
ต่ตัวนี้เป็นฟิลเลอร์แบบทา
อือ
เออ
ใครที่กลัวเข็มเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เ
ฮึ
อื
พราะตัวนี้เนี่ยเขามีอนุภาคเล็กใช้ฟิลเลอร์เออใช้ไฮยาถึงแปดชนิด
ม
อือฮึ
มันก็จะ
อ๋อ
ค่ะ
ซึมได้ลึกกว่าเซรั่มทั่วๆไป
ค่ะ
จันก็รู้สึกว่าเออตัวนี้ตอบโจทย์แล้วเพราะว่าเราไปฉีดเราก็กลัวเนอะแล้วตัวนี้สามารถใช้ได้บ่อยๆที่สำคัญจันถ่ายละครเนี่ยช่วงนี้จันจะผิวแพ้ง่ายมากละครที่เพิ่งจบไปแบบจะแต่งหน้าผีแต่งหน้าเอฟเฟกต์
อืม
ค่ะ
โอ้โฮ
พอเวลากลับมาบ้านหน้าก็จะแดงอะไรเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้พอกหนาๆได้
อืม
อือ
เลยค่ะ
ค่ะ
ฮึ
เพราะว่าเขาดีมากเขาไม่มีสารกันเสียนะคะไม่มีพาราไม่มีพาราเบนเดี๋ยวจันจะลองใช้ให้ดู
อืม ไม่มีซิลิโคน
อาค่ะ
ไม่มีซิลิโคนไม่มีแอลกอฮอล์
อืม ค่ะ
ที่สำคัญก็คือจันเป็นคนไม่ชอบอะไรเหนอะๆใช้แค่สอง สองปั๊มเนี่ยค่ะก็จะบางซึมืเข้าผิวเลยไม่เหนียว
อ ม
ค่ะ
เหนอะหนะ
อา
อย่างที่จันบอกว่าถ้าวันไหนที่จันอยากจะใช้เป็นมาสก์หน้านอนเนี่ยจันก็ใช้เยอะๆเป็น
ค่ะ
sleeping mask ได้เลย
ขอลองได้ไหมอะคะอาจารย์
ลองได้เลยพี่ย่าคือ
เออ
นี่ไง
สอง
โอ
นี่
ฟึด
เค
ไง ต้องโดนด้วยสิโดนด้วย
ดีมากอยากให้ลองคือมันดีมากจริงๆและจันอะปกติจะเป็นคนใช้อะไรแล้วก็จะระคายเคืองง่ายมาก
อือ
ค่ะ
ใช้ตัวเนี้ยจันรู้สึกว่าเออโอเคบีบสองปั๊มนะคะหลังล้างหน้าเช้าเย็นเนี่ย
ฮึ ค่ะ
ชุ่มชื้นเลยเนาะ
เหมือนเราทาครีมเนี่ยแหละเราก็ทาให้ทั่วหน้า
อืม อืม
แล้วจันเป็นคนที่มีปัญหาอย่างที่บอกว่าพอผิวแห้ง
ค่ะ
จะมีปัญหาตรงขมวดคิ้ว
ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าขมวดถึงจะเห็นแต่พออายุเยอะขึ้น
ค่ะ มันเห็นเลยใช่ไหม
มันเหมือนเป็นรอยฝังใช่ไหมอื
มันเห็นเลยพี่
เออ
แล้วก็ตรงหน้าผากแล้วก็ตรงร่องน้ำหมากเนี่ยค่ะจันก็จะเน้นแล้วก็เนี่ยนวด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 ให้
มๆๆๆ อะฮะ
ค่ะ
มันซึมขึ้น
กลิ่นอ่อนมาก
เน้นกลิ่นอ่อนมากไม่เหม็นเลย
เออ
ค่ะ
ที่
กลิ่น
ชุ่ม
สำคัญก็
ดี
ชื้น
คือชุ่มชื้นสบายใช้แล้วสบายผิวหน้า
อาโอ้โฮ
ค่ะแล้วอาจารย์ใช้มานานหรือยังคะ
สำหรับตัวจันนะคะจันใช้มาพักหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็เลยแบบเอออยากให้คนที่แบบผิวแพ้ง่ายอย่างพี่ย่าก็ผิวแพ้ง่ายเหมือนกันเพราะพี่ย่าเคยถามจันว่าใช้อะไรจันก็รู้สึกเออถ้าคนผิวผิวแพ้ง่ายใช้เนี่ยก็อยากให้ใช้ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลย
ใช่ อะฮะ ค่ะ อือฮึ
แต่คนจะกังวลเรื่องราคา
ใช่
พอบอกว่าฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์ราคาแพงมากใช
เนาะกลัวแพงแพงไห่มคะ?
อันนี้ไม่แพงไม่ต้องกังวลเลยค่ะปกติเนี่ยนะคะเป็นเซตสามขวดนะคะราคา
อือฮึ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ตกขวดละ เก้าร้อยแปดสิบเกือบ
อือ
ค่ะ
พัน
ฮึ
แต่วันนี้นะคะเพื่อชาวคุยแซ่บโชว์นะคะก็เหลือเพียงสามขวด
อืม ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทตกขวดละ สี่ร้อย
<gasps> โอ้โฮ
เซตหนึ่งนี่ใช้ได้สามเดือนเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่พิเศษสุดนะคะก็คือสำหรับห้าร้อยสายแรกที่โทรเข้ามาก็จะรับฟรีขนาดพกพาหกมิลไปด้วยนี่
อ
อุ๊ยดีอะมีขนาดพกืพ
เลยหนึ่งขวด
ม เอ
า
ใช่ส่งฟรีทุกออเดอร์นะคะห้าร้อยสายแรกนะคะโ
อ
ค่ะ
ค่ะ
ทรเข้ามาเลย ศูนย์ สอง แปด ห้า สอง สาม หก สาม หก นะคะหรือว่า แอดไลน์ Mama Shop นะคะ M A M A S H O P หรือง่ายสุดสแกน
อืม
คิว อาร์ Code ด้านล่างค่ะ
ค่ะ
ติดต่อมาได้เลย
นี่
อือฮึ โอ้โฮ วันนี้รับไปเลย
ค่ะ
สาม สาม ยังไม่พอ
ใช่
ได้รับเป็นแบบขนาดพกพาไปอีก เป็น สี่ชิ้นในราคา
ใช่
หนึ่งพันสองร้อยบาท
ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นสูตรของ แฮวอน คลินิกเขาทำ
ค่ะ
ค่ะ
มาเพื่อสำหรับคนที่มีปัญหากังวลเรื่องแบบ
เรื่องแพ้ อะไรอย่างเงี้ย
ผิวแห้งแล้วก็ริ้วรอย
เพราะสมัยนี้คนแพ้กันเยอะมากเลยนะ
พออายุเยอะขึ้นแล้ว
เยอะ
ใช
จันก็แพ้แพ้เยอะขึ้นอ่ะพี่ย่าแล้วเราก็คือแบบอยากสวยอ่ะก็แบบแต่แต่ก็บางคนก็กลัวเข็มไอ้เรื่องกลัวเข็มนี่มันเรื่อง
่ ค่ะ
กลัวเข็มนี่หนักนะ
ใหญ่นะ ใช่
บางคนเห็นนี่ขนลุก ฉีดฉีดไม่ได้เลยอะ
ใช่
กลัวมาก
ใช่
อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะ
จันอยากให้จันอยากให้ลองซื้อไปเป็นเซตอย่างที่แนะนำวันนี้นะคะเพราะว่าตอนที่จันใช้เนี่ยสิบสี่วันแรกจันรู้สึกว่าเออเหมือนแบบรูขุมขนไอ้ตรงเนี้ยของเราอ่ะมัน
อืม
ค่ะ
ดูเล็กลง
อือ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคืออย่างแรกเราจะรู้สึกเลยว่าผิวหน้าชุ่มชื่นขึ้น
ฮึ
อืม
เวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ยแม่ชาติก็บอกอุ๊ยเธอวันนี้แต่งแล้วเครื่องสำอางติดดีนะโอเค
อือฮึ
เออ
นะจันก็เลยบอกว่าอุ๊ยโอเคเห็นได้ชัดเราไม่ได้รู้สึกไปเองคนเดียวแล้วก็พอใช้ไปสักเดือนหนึ่งสามขวดเนี่ยค่ะใช้ไปเนี่ยจันก็รู้สึกว่าเออมันชุ่มชื้นขึ้นริ้วรอยร่องแก้มกับเส้นตรงหน้าผากเนี่ยเพราะว่าเวลาเล่นเวลาเล่นละครอ่ะเป็นคนแบบเป็นคนแสดงสีหน้าสี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สีหน้าออกใช่
ตา มันก็จะเห็นชัดกว่าคนอื่น
<laughs> เออๆจริง
พอผู้หญิงเนาะ
มันก็ดูตื้นขึ้น
อายุสามสิบห้า
เออ
อัปอะมันมาแล้วริ้ว
มันมายังไงมันก็ต้องม
จริง
รอย
มันแห้งจริง
า
มันหน้ามันแห้ง
ใช่แล้วสำหรับใครที่ไม่อยากฉีดก็คืออยากให้ลองตัวนี้
ค่ะ
สามขวดเซตเนี้ยสามเดือนอยากให้ลองใช้คุ้มมากๆค่ะก็คือ
ค่ะ อีกทีซิโปร
สามขวดนะคะเหลือเพียง
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทตกขวดละ สี่ร้อย บาทนะคะใช้ได้สามเดือนนะคะพิเศษสำหรับห้าร้อยสายแรกนะคะโทรเข้ามาตอนนี้เรามีอันนี้ให้ด้วยค่ะเป็นขนาดพกพานะคะหกมิลนะคะส่งฟรีนะคะเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะโทรเข้ามานะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง แปด ห้า สอง สาม หก สาม หก นะคะ แอดไลน์ Mama Shop นะคะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยที่ใต้จอนี้นะคะ
อืม ต้องบอกว่าคุ้มมากนะ
ค่ะ
คุ้มมาก
ปกติเขาต้อง สองพันเก้าร้อย นะเกือบสามพัน
ใช่
นะวันนี้เหลือแค่พันสอง
ใช่ ใครที่อยากลองฟิลเลอร์แบบทาให้มันเติมเต็มผิวแต่ว่าไม่อยากเจ็บตัวเนี่ยอยากให้ลองตัว
ค่ะ
ค่ะ
นี้รับรองไม่ผิดหวังผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนนะคะอย่างที่บอกไม่มีสารกันเสียไม่มีพาราเบนนะคะไม่มีซิลิโคนไม่มีแอลกอฮอล์
ค่ะ อืม
ใช้แล้วสมมติใครที่ตอนนี้ แดดร้อนใครตากแดด
ใช่
อืม
ใช้ตัวนี้พอกได้เลย หรือจะใช้เป็น sleeping mask ก็ได้
อ๋อ
อย่างเมื่อคืนเนี่ยอย่างวันนี้จะรู้ว่าจันจะมา
ค่ะ
talk จันก็ใช้เยอะหน่อยเป็น
ค่ะ
sleeping mask
อ่าฮะ
อืม
ใช่ตื่นเช้ามาก็หน้าชุ่มชื้น
อ่า
นะ
อ่า
ย้ำโปรอีกสักรอบนึง
ค่ะ สาม ขวดนะคะ ปกติ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตกขวดละ สี่ร้อย นะคะ เซตนี้ สาม ขวดนะคะ ใช้ได้ สาม เดือนเลย พิเศษสำหรับ ห้าร้อย สายแรกนะคะ รับขนาดพกพาไปด้วยนะคะ หก มิลนะคะ ส่งฟรีทุกออเดอร์ มีเก็บเงินปลายทางด้วย โทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ สอง แปด ห้า สอง สาม หก สาม หก หรือว่า แอดไลน์มามาช็อปนะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code สั่งได้เลยค่ะ
ค่ะ
รับรองไม่ผิดหวังนะคะ
อ่าไฮยาฟิลเลอร์
นี่สแกน คิวอาร์ Code ง่ายๆเลยนะคะ กับโปรดีๆแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
สาม ขวดในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ
คุ้มมาก
แล้วถ้าเกิดว่าโทรทัน ห้าร้อย สายแรกนะคะได้รับไปเลยเป็นขนาดพกพาอีก
ค่ะ
หนึ่ง ขวดนะคะ โทรไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด ห้า สอง สาม หก สาม หก นะคะ หรือว่า ไลน์ ที่ แอท มามาช็อป นะคะ หรือว่าง่ายๆเลยสแกน คิว อาร์ Code ง่ายๆ
ง่ายสุดเลย
นะคะ
ดูหน้าคุณจันกี่ปีก็เหมือนเดิมเออ
ใช่ ซูมเข้ามาใกล้ๆได้เลย
ใช่
คือตรงเนี้ยมันเล็กลงเลยรูขุมขน
ค่ะ
มัน
เห็น
เนาะ
เวลามันชัดแล้วมันไม่มั่นใจนะตรงเนี้ย
ชัดเลย ถ้าเราหน้าชุ่มชื่นนะคะ
จริง
อะไรอะไรก็จะดีริ้วรอยก็จะจางลงค่ะ
นะ happy นะ รอ รอฟังข่าวดีนะ
รอฟังข่าวดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะโผล่หน้าออกมาคลอดลูกแล้วก็หน้ายังสวย
รอฟังข่าวดีนะ เอ
จะรอดู
อ
อยู่
ภาพนั้นนะค
สวยแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
ะ วันนี้ขอบคุณนะคะน้อง
เออ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จานขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ
ะ
ช่วงหน้ากลับมาคุยกับสองสาวกันต่อค่ะ
ดูคุยแซบโชว์เสร็จแล้ว
อย่าลืมกด subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ติ๊งติ๊ง